สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับ ขอต้อนรับทุกท่านสู่ช่องยกระดับจิตวิญญาณ ผมนำเรื่องราวต่างๆที่เกี่ยวกับจิตวิญญาณไม่ว่าจะเป็นเรื่องเล่าประสบการณ์ส่วนตัวเรื่องลี้ลับ คาถาอาคมโดยเฉพาะการฝึกปฏิบัติกรรมฐานวิปัสสนากรรมฐานแบบเบื้องต้นการปฏิบัติเราก็ปฏิบัติตามแนววิธีที่หลวงพ่อฤาษีลิงดำหรือพระราชพรหมยานมุนีได้สอนเอาไว้เพราะว่าเราไม่ได้ศึกษามามากๆนะครับศึกษามามากมันก็ต้องปฏิบัติทีนี้พวกเรามาเริ่มปฏิบัติกันแบบนี้เราก็ต้องปฏิบัติตามครูบาอาจารย์ที่ท่าน เล่าเรียนมาและท่านก็ปฏิบัติจนเข้าถึงใน แบบต่างๆมากมายกรรมฐานทั้ง40ทัศที่หลวงพ่อฤาษีลิงดำท่านเข้าถึงเนี่ยก็คงไม่ต้องกล่าวอะไรกันแล้วว่าจะปฏิบัติตามท่านหรือจะปฏิบัติตามแบบไหนทั้งหมดนั้นก็เป็นแนวคำตรัสสอนจากองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทั้งหมดครับ เพื่อที่จะขนเวไนยสัตว์ให้พ้นจากอบายภูมิเป็นเบื้องต้นอบายภูมิก็มีนรกเปรตอสุรกายและสัตว์เดรัจฉานก็คือต้องการให้พ้นจากดินแดนทั้งสี่นี้และพอละเอียดขึ้นไปก็ให้พ้นจากความทุกข์พ้นจากความทุกข์ก็มีหลายระดับตั้งแต่พระอริยเจ้าเบื้องต้นพระโสดาสกิทาคาอนาคาและที่สุดก็คืออรหันต์ ตัดกิเลสเป็นสมุจเฉทประหารเข้าพระนิพพานเป็นพระอรหันต์ก็ยิ่งมีความสุขความสุขในที่นี้อย่าเอาไปรวมแบบความสุขโลกโลกตามที่เราสัมผัสอยู่หรือเข้าใจกันอยู่นะครับเรายังไม่ใช่เป็นพระอรหันต์เราไม่สามารถจะเข้าไปสัมผัสความรู้สึกความสุขแบบพระอรหันต์ได้หรอกแต่เราฟังหลวงพ่อมาและผมก็ฟังจากครูบาอาจารย์ที่เป็นพระอริยสงฆ์ แล้วท่านยังเป็นพระอรหันต์ปฏิสัมภิทาญาณด้วยผมก็ต้องเชื่อครูบาอาจารย์เหล่านี้แหละครับท่านบอกว่าเป็นความสุขที่ไม่เกี่ยวกับโลกเป็นความสุขในธรรมปีติในธรรมสุขยังไงผมก็ไม่ทราบผมฟังมาแบบนี้ก็นำแบบนี้มาคุยกันทีนี้เราจะให้ทุกคนเนี่ย ที่เข้ามาปฏิบัติธรรมตัดกิเลสเป็นพระอรหันต์ได้ในคราวเดียวมันเป็นไปไม่ได้ใช่ไหมครับท่านผู้ชม เมื่อเป็นไปไม่ได้เนี่ย ครูบาอาจารย์ในแต่ละท่านท่านก็มีอุบายต่างๆมากมายแต่อุบายที่ท่านนำมาล่อให้ผู้คน ได้เข้ามาสู่ พระพุทธศาสนาหรือมีจิตใจเข้าถึง คุณพระรัตนตรัยได้ในเบื้องต้นเนี่ยก็มีหลากหลายมากมายวิธีแต่หลากหลายมากมายวิธีนั้นล้วนเป็นคำสอนจากพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทั้งนั้นถือว่าเป็นสิ่งที่ดีเพราะว่าอุบายที่นำมาพูดมาคุยมาสอนมาแนะนำจากครูบาอาจารย์ท่านเนี่ยเป็นการปฏิบัติที่สามารถพ้นจากนรกได้เหมือนกัน ส่วน วิชาฐานหลักๆเลยก็คือการตัดกิเลส การจะให้ทุกคนมาตัดกิเลสได้ในเวลาเดียวกันซึ่งมันก็ลำบากมันก็ยากก็เลยมีหลักการต่างๆตาม ที่พระพุทธเจ้าสอนไว้อย่างเช่นสายวิชาในพระพุทธศาสนาเนี่ยเราแทนที่จะพูดสอนกันแต่ในสุขวิปัสสโกอย่างเดียวครูบาอาจารย์ท่านก็ เอาหลักไตรวิโชจระพิญโยปฏิสัมพิทัปโตหรือว่าความคุณวิเศษคุณสมบัติพิเศษต่างๆมาแนะนำบอกกล่าวทีนี้คนที่ยังไม่สามารถเข้าถึงคุณพระรัตนตรัยได้เนี่ยพอมาฟังสิ่งมหัศจรรย์ต่างๆเกิดความชอบ พอเกิดความชอบก็ต้องมาปฏิบัติตามหลักสูตรแหละ โดยหลักการจะต้องปฏิบัติตามนี้จะต้องมีใจเคารพในคุณพระรัตนตรัยอยากจะได้คุณวิเศษต่างๆเหล่านี้เคารพคุณพระรัตนตรัยรักษาศีลห้าเป็นขั้นต่ำให้เป็นอธิศีลไปเรื่อยๆตามกำลังใจที่มีความเข้มข้นมีความละเอียดขึ้นแต่ละคนก็จะไม่เท่ากันครับแต่ต้องรักษา แล้วให้คิดไว้ว่าร่างกายเกิดมาแล้วเนี่ยมันไม่แน่นอนมันจะตายเมื่อไหร่ก็ได้นะแต่ถ้าความตายมาถึงให้นึกไว้นะว่าเราปรารถนาอะไรบางคนก็ปรารถนาที่จะหลุดพ้นเป็นพระอรหันต์เข้าพระนิพพานบางคนก็อยากไปเป็นพรหมบ้างเป็นเทวดานางฟ้าบ้างอันนี้ก็ยังถือว่าหนีอบายภูมิได้อยู่ดีจะให้กำลังใจทุกคนเป็นพระอรหันต์ได้ทั้งหมดมันเป็นไปไม่ได้แม้แต่องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์ก็ไม่สามารถทรงให้ทุกคนเป็นพระอรหันต์ได้พระองค์ทรงมาแนะนำแนววิธีการปฏิบัติทั้งหมด ว่ามีอะไรบ้าง ผู้ที่มาศึกษาเล่าเรียนก็ต้องปฏิบัติชอบแบบไหนปฏิบัติแบบนั้นและ ทำจิตเข้าให้ถึงนะครับทีนี้บางท่านเนี่ยอาจจะมีความเข้าใจผิดว่าคุณสมบัติพิเศษเนี่ยมันไม่ได้เรื่องหรอกมันพาให้ตกนรกนั่นแสดงว่าอาจจะมีความเข้าใจไม่ละเอียดลึกซึ้งนัก นะต้องทำความเข้าใจให้ละเอียดลึกซึ้งทุกสิ่งทุกอย่างที่พระพุทธเจ้าสอนเอาไว้เนี่ยไม่มีส่วนใดหรอกที่ทำให้ไปสู่อบายภูมิหรือไปสู่ความทุกข์เพียงแต่เราต้องใช้ปัญญามาพิจารณาว่าจะนำส่วนใดไปก่อประโยชน์ให้เกิดแบบไหนถ้าเราเอา พระเทวทัตมาเป็นตัวอย่างเนี่ยเราก็จะได้เห็นว่านี่แหละครับการฝึกเพียงอย่างเดียวโดยไม่ใช้ปัญญาไม่ตัดกิเลสเนี่ยก็เป็นแบบพระเทวทัตไปสู่อเวจีมหานรกมีฤทธิ์นะเป็นอภิญญาห้าทำได้ทุกอย่างแต่ ทำความชั่วมีจิตคิดชั่วคิดขบฏคิดชั่วเนี่ย ก็ต้องไปสู่อเวจีมหานรกเพราะฉะนั้นหลักการปฏิบัติในพระพุทธศาสนาเนี่ยใครจะปฏิบัติเอาคุณสมบัติพิเศษในสายวิชาสามก็ปฏิบัติไปแต่หลักๆนะหลักๆเนี่ยที่ครูบาอาจารย์ท่านเน้นก็คือการลด ตัดกิเลสมาดูที่ตัวสังโยชน์ ตัดสังโยชน์ครับทีนี้ถ้าท่านใดไม่ชอบคุณสมบัติพิเศษก็ไม่ต้องไปปฏิบัติไม่ต้องไปคิดมากท่านใดชอบก็ปฏิบัติไปได้ก็ได้ไม่ได้ก็ไม่เป็นไรเราคุมกำลังใจไม่ให้ฟุ้งซ่าน วันนี้ผมเข้ามาพูดรวมๆนะครับให้ท่านผู้ชมที่เข้ามาชมใหม่ด้วยได้เกิด มีความเข้าใจในเรื่องของการปฏิบัติเพราะว่าบางท่านอาจจะเข้าใจผิดนะว่าหลวงพ่อฤาษีลิงดำเนี่ยมาสอนวิชามโนมยิทธิเนี่ยวิชามโนมยิทธินี่ก็ยังตกนรกอยู่อะไรประมาณนี้ก็ขอให้ทำความเข้าใจการที่จะได้คุณสมบัติพิเศษมีจิตละเอียดหลวงพ่อก็บอกอยู่แล้ว องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็บอกอยู่แล้วจะต้องปฏิบัติฐานหลักอันนี้ผมจะไม่พูดซ้ำแล้วเพราะว่ามีมาทุกไลฟ์ทุกคลิปผมก็นำมาพูดหลวงพ่อท่านก็พูดอยู่ใน คลิปต่างๆมีมากมายครับไปหาฟังดูทีนี้ส่วนท่านที่ชอบปฏิบัติในสายวิชาสามหรือ ปฏิบัติมโนมยิทธิเนี่ย ถ้าท่านได้ท่านก็ต้องปฏิบัติตามหลักการที่หลวงพ่อสอนเอาไว้ เราพยายามลดนิวรณ์ห้า ลดนิวรณ์ห้า จิตใจพบแบบไหนรู้สึกแบบไหนให้เชื่อไปตามนั้นเพราะว่ากำลังใจมันเป็นทิพย์แต่ถ้ายังปฏิบัติไม่ได้เราก็ไม่เอากำลังใจ นะไปคิดมากในเรื่องว่าอย่างเช่น นางฟ้าแต่งตัวยังไงกันแน่เทวดาแต่งตัวยังไงกันแน่พรหมแต่งตัวแบบไหนกันถ้าเรามีความคิดสงสัยแบบนี้มากๆเนี่ยหลวงพ่อท่าน ก็ปรามไว้เหมือนกันนะครับเพราะว่ามันจะฟุ้งซ่านเกินไปอย่าไปสนใจมากกำลังใจเราปฏิบัติรู้สึกเห็นแบบไหนให้เชื่อไปตามนั้นเพราะว่าถ้าเราไป โฟกัสในเรื่องของ เพชรกี่เม็ดแต่งกายแบบไหนมากๆเนี่ยจิตของเรามันเป็นนิวรณ์ครับมันเป็นนิวรณ์แล้วมันจะทำให้จิตของเราสภาวะจิตเนี่ยมันจะเสื่อมถอยออกจากความดีก็คือสมาธิมันก็จะหายไปด้วย เราต้องปฏิบัติให้เกิดสมาธิสมาธินำไปใช้ปัญญาเพื่อลดตัดกิเลสเราต้องเข้าใจครับเราปฏิบัติแบบไหนก็แล้วแต่เรามุ่งหวังที่จะลดตัดกิเลสโดยไปดูที่ตัวสังโยชน์ส่วนในเรื่องของ ภพภูมิที่มีความละเอียดมีความเป็นทิพย์เนี่ยอะไรที่เรา ไม่จำเป็นมากเราก็ไม่ต้องไปสนใจมากเอาเป็นว่าเมื่อใดที่เราสามารถปฏิบัติได้ เราก็ไปพิจารณาไปดูเอาใช้กำลังใจเข้าไปดูเพราะว่าการใช้กำลังใจของตัวเองไปดูเนี่ยหลวงพ่อให้ทำแบบนี้ก็เพื่อว่า จิตของเราจะทรงกำลังจะได้ไปสัมผัสไปพบสิ่งต่างๆการไปพบสิ่งต่างๆเนี่ยไอ้ปลีกย่อยรายละเอียดต่างๆหลวงพ่อก็สอนไว้แล้วล่ะว่าให้ใช้กำลังใจยังไงก็ต้องฝึกใช้กำลังใจตนเองนะครับถ้าเราปฏิบัติไม่ได้เราก็ไม่ต้องไป โฟกัสพุ่งเป้าไปที่จุดต่างๆเหล่านี้เพราะว่ามันไม่ได้เกิดประโยชน์ในการที่จะลดกิเลสในการปฏิบัติด้านความดีเลยถ้ารู้ได้ก็รู้ไปถ้ารู้ไม่ได้ก็วางไปที่ผมนำมาพูดตรงนี้ก็เพราะว่าเกรงว่าบางท่านนะครับบางท่านอาจจะคิดมากเกินไปมันจะกลายเป็น อารมณ์นิวรณ์แล้วมันจะติดเป็นห่วงตรงที่ว่ามันจะติดไปในจิตเราตลอดถ้านิวรณ์เข้ามาบ่อยๆโดยที่ไม่รู้ตัวมันเป็นอนุสัยของกิเลสด้วยมันก็จะยิ่งติดเข้าไปนานมากขึ้นเรื่อยๆมันจะแกะไม่ออกนะฮะ เราต้องมาควบคุมกำลังใจกันดีกว่าทำใจให้เป็นกลางสบายๆปฏิบัติแยก การปฏิบัติให้ดี อย่างเช่นกลางวันวันนี้เราปฏิบัติสายสุขกับวิปัสสโกกำหนดรู้ลมหายใจมาพิจารณาทบทวนความดีความชั่วใช้วิปัสสนาญาณส่วนกลางคืนก็อาจจะปฏิบัติสอบในวิชาสามหรือปฏิบัติมโนมยิทธิอะไรที่เรายังไม่สามารถรู้ได้ก็ไม่ต้องไปใส่ใจรู้มันมาก เพราะว่ามันจะทำให้เราวิตกเครียดมันสะสมมากๆเข้ากลายเป็นความฟุ้งซ่านตามที่หลวงพ่อบอกที่ผมนำมาคุยนี่ก็ด้วยความเป็นห่วงครับด้วยความเป็นห่วงเพราะ ท่านผู้ชมหลายๆท่านก็มีใจชอบในเรื่องของ วิชาสามชอบในเรื่องของมโนมยิทธิแต่บางทีก็อาจจะเดินผ่าน ตัวสังโยชน์ออกไปอันนี้หลวงพ่อบอกไม่ได้จะต้องมาดูที่ตัวสังโยชน์ ควบคุมตัดสังโยชน์ให้ได้ฐานความดีทั้งหมดจะต้องปฏิบัติในแต่ละวันเนี่ย แทนที่เราจะไปฟุ้งซ่านเรื่องต่างๆใดๆทั้งหมดก็แล้วแต่ เรามาพิจารณาเอาช่วงว่างของเราในแต่ละวันเนี่ยหรือช่วงที่กำหนดลมหายใจด้วยแล้วก็สลับว่าความดีของเราให้คิดในสมาธิวันนี้เราบกพร่องอะไรที่ผ่านมาเราบกพร่องอะไรไหมแล้วเราจะต้องปฏิบัติแบบไหนให้ส่งกำลังใจแบบนี้ครับแล้วความดีมันจะเพิ่มมากขึ้นแล้วถ้าท่านใดที่ฝึกในวิชาสามหรือมโนมยิทธิเนี่ยจิตมันก็จะมีความแจ่มใสได้พบกับความเป็นจริงอย่างที่ท่านอยากจะทราบ ท่านอยากทราบแค่ สวรรค์นางฟ้าเป็นอย่างไรอย่างนี้มันยังอยากเกินไปด้วยซ้ำถ้าจิตท่านบางจากกิเลสมากเท่าไหร่คุณสมบัติพิเศษของท่านจะมีความละเอียดมากกว่านี้ท่านจะสอบถามทุกสิ่งทุกอย่างได้จากครูบาอาจารย์เลยด้วยซ้ำนะครับขอให้มุ่งฐานในการบำเพ็ญด้านการลดกิเลสเป็นหลักลดแบบไหนบ้างก็คงไม่ต้องกล่าวกันย้อนไปดู ตัวสังโยชน์เป็นตัวหลักและความดีก็ทรงให้ได้มากขึ้นเรื่อยๆเช่นกรรมบท10บารมี10พรหมวิหาร4นี่ต้องเป็นพื้นฐานมาตั้งแต่ต้นแล้วแต่บางคนตอนต้นกำลังใจอาจจะยังหยาบอยู่พอปฏิบัติไปปฏิบัติไปจิตเริ่มมีความละมุนขึ้นก็เริ่มมีพรหมวิหาร4เข้ามาพยายามดูว่าพรหมวิหาร4นั้นปฏิบัติกันแบบไหนไม่ต้องไปคิดมากครับความรักความสงสารมันเกิดขึ้นกับจิตของเราโดยธรรมชาติไม่ต้องไปฝืนไม่ต้องไปแทรก พอมันเกิดขึ้นบ่อยๆมันชินจิตของเรามันจะมีความละเอียดประณีตมีความเมตตาสงสารมากขึ้นครับคลิปวันนี้ก็คงไม่ได้พูดในเรื่องของคาถาไม่ได้พูดในเรื่องของความวิเศษโลกทิพย์อะไรก็พูดในเรื่องของการที่ปฏิบัติธรรมในพระพุทธศาสนาหรือปฏิบัติกรรมฐานเนี่ยเขามุ่งเน้นเพื่อให้ผู้คนนั้น ทรงความดีตั้งแต่เบื้องต้น และความดีที่ละเอียดขึ้นด้วยการตัดสังโยชน์3สังโยชน์5สังโยชน์10ไล่กันขึ้นไปตามกำลังใจของแต่ละบุคคลช่วงเวลาก็ไม่สามารถที่จะไประบุกำหนดได้ว่า ชาติไหนของใครจะบรรลุมรรคผลนิพพานไม่ต้องไปใส่ใจอะไรที่ไม่ใช่เรื่องสาระสำคัญให้วางกำลังใจไปบางอย่างสำคัญแต่มันเกินวิสัยที่จะเข้าไปอย่างรู้ก็วางมันลงไปนะครับหลายๆสิ่งหลายๆอย่าง ขอบพระคุณทุกท่านครับที่เข้ามารับชมรับฟังกดไลค์กดติดตามช่วงนี้ก็อาจจะออกคลิปออกบ้างไม่ออกบ้างไลฟ์บ้างไม่ไลฟ์บ้างอันนี้ก็เพราะว่า เรื่องของสุขภาพด้วยนะครับเมื่อพอคิดได้ทำได้ก็ออกมาพบมาเจอกันคุยกันให้หายคิดถึงด้วยความรักนะครับด้วยความเป็นห่วงท่านผู้ชม FC ของผมทุกๆคนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ขอให้ทุกท่านจงประสบความสำเร็จทั้งทางโลกทางธรรม ท่านใดอยากรวยก็ขอให้ท่านรวยครับขอครูบาอาจารย์มาบันดาลให้ท่านรวย ทุกสิ่งทุกอย่างย่อมไม่เกินแก่กรรมวันนี้เราประกอบกรรมดีเดี๋ยวกรรมดีตรงนี้ก็จะตอบแทนเราในวันหน้าสวัสดีทุกท่านครับ